อ่ะเมื่อกี้หลุดนะครับเมื่อกี้อยู่ๆก็ไลฟ์หลุดออกไปเลยนะครับสำหรับ ไลฟ์สดเมื่อกี้นี้นะครับก็เดี๋ยวไลฟ์เนี้ยมันจะมาสรุปให้แล้วกัน ผมมาสรุปให้เลยนะครับสำหรับหน้าไลฟ์เมื่อกี้ไม่ได้สรุปเลยนะครับอยู่ๆก็ไลฟ์บินไปเลย นะครับอยู่ๆก็ไลฟ์บินไปเลยนะครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากขอจอขอใจหน่อยแล้วกัน นะครับฝากขอจอขอใจหน่อยแล้วกันเมื่อกี้นี้อยู่ๆก็หลุดไปเฉย นะครับก็เอาง่ายๆเลยนะครับสำหรับคืนนี้3คู่นะครับเอาแบบสรุปเลยนะวันนี้3คู่คืนนี้นะครับแบบเน้นๆทบต้นทบดอกนะครับก็หวังว่าวันนี้เนี่ยสเต็ป3หน้าไลฟ์สดจะมาตามนัดนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาไกเซอร์เลาเทิร์นแมนซิตี้สูงลิเวอร์พูลนะครับส่วนวันนี้ครับสุดสัปดาห์ นะครับสุดสัปดาห์วันนี้นะครับตัวแรกนะครับอยากให้เพื่อนๆวัดใจที่ บาเยิร์นมิวนิก ตัวที่2นะครับให้เพื่อนๆลุยที่ over score บาร์เซโลนา และตัวที่3นะครับวันนี้ แมนยูเป็นรองครึ่งลูกนะครับคู่สุดท้ายเนี่ยแมนยูกับแอสตันวิลล่า ให้เพื่อนๆลุยที่แมนยูแล้วก็ลุยที่กำแพง over score 275 2 ลูกครึ่งควบ3วันนี้แมนยูกับแอสตันวิลล่าจะมีประตูรวมกันเกิน2ประตูแน่นอน นะผมมองว่าวันนี้แอสตันวิลล่ามี1อ่ะแมนยูก็มี1เจอคู่นี้ต้องบอกก่อนว่าวิลล่าแม่งอยู่ในช่วงที่ต้องการแก้แค้นแมนยู จาก2ฤดูกาลเนี่ย3ฤดูกาลเนี่ยวิลล่าชนะแมนยูเกมเดียว ถูกไหมเสมอ1แพ้ไป4ผมมองว่าวันนี้แมนยูในจุดนี้ไม่ได้บอกว่าวันนี้แมนยูแม่งจะบุกไปตบวิลล่า แต่ผมมองว่าแฟนบอลเฉพาะกิจสายนักลงทุนน่ะ สายนักลงทุนวันนี้ นะครับทุกคนต้องไปที่แมนยูเป็นรองปอปาหรือว่าครึ่งลูกก็ได้ นะครับในวันที่ทุกคนแม่งตรงข้ามแมนยูครับผมเชื่อว่าทุกคนแม่งผ่านประสบการณ์นี้มาแน่นอนในวันที่แบบเอ้ยแมนยูแม่งฟอร์มห่วยขึ้นนำบอลมัดแต่ก็ปิดเกมไม่ได้เฮ้ยวันนี้กูตรงข้ามแม่งเลย นะครับในวันแบบนั้นแหละแมนยูแม่งจะมาตามนัดอันนี้ผมไม่รู้นะว่าใครเคยเจอเคยเป็นแบบผมเคยเจอเหตุการณ์แบบผมหรือเปล่า แต่เวลาผมสวนแมนยูทีไรอ่ะแม่งเก่งตลอดนะครับเก่งตลอดแล้วก็มีสถิติหนึ่งครับที่ผมมองว่าวันนี้แมนยูอาจจะยันแอสตันวิลล่าได้เพราะว่าแมนยูไม่แพ้ใครในเกมเยือนมาแล้วนะครับในช่วงหลังตลอด5เกมหลังสุดรวมทุกรายการเจอทีมแข็งๆทั้งนั้นไม่ได้เจอทีมอ่อนนะล่าสุดเนี่ยเจอวูฟนะครับที่เบาที่สุดนอกนั้นครับลิเวอร์พูล เจอฟอเรสต์เจอสเปอร์เจอพาเลซในเซลเฮิร์ตพาร์ค เจอวูฟนะครับชนะ3เสมอ2วันนี้อยากให้เพื่อนๆวัดใจที่แมนยูครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้มาสรุปให้เพื่อนๆหน้าไลฟ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีลาลิก้าสเปนนะครับอ่ะมาดูลาลิก้าสเปนหน่อยแล้วกันเนาะ นะครับต่อจากเมื่อกี้นี้เลยนะครับลาลิก้าสเปนนะครับวันนี้สวัสดีคนดูทั้ง4ท่านเลยนะครับเมื่อกี้นี้ไลฟ์อยู่ๆก็หลุดนะครับก็ผมดูให้หมดแล้วนะ สามารถไปดูย้อนหลังได้ในไลฟ์ที่แล้วนะครับพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกากันโชเซเรียอา นะครับมาดูลีกสุดท้ายครับวันนี้ลาลิก้าสเปนนะครับระหว่างคิโรนานะครับคิโรนาเนี่ยจะเจอกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดซึ่งคิโรนาฤดูกาลนี้ถ้าเปรียบเสมือนนะฟิออเรนติน่า เปรียบเสมือนเลยนะฟิออไม วูแฮมตัน นะครับฤดูกาลนี้คิโรนาเป็นทีมที่ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆนะครับคิโรนาเนี่ยเป็นแมนซิตี้สาขา2ถ้าใครพอที่จะไปดูแหล่งข่าวหรือว่าไปเจาะลึก สัญญาณกลับมาหรือยังครับสัญญาณกลับมาหรือยัง อยู่ๆสัญญาณก็หายนะครับอ่ะโอเคสัญญาณกลับมาแล้วนะครับอ่ะส่วนลาลิก้าสเปนผมสรุปง่ายๆสั้นๆเลยแล้วกันนะครับแอตมาดริดเจอคิโรนาวันนี้นะครับให้มองที่ over score ครับช่วงหลังๆเนี่ยวันนี้ผมมองว่าด้วยกำแพงแนวต้าน rate ราคาเนี่ยมันเอียงไปแอตมาดริดเยอะเกินไปแล้วก็แอตมาดริดเนี่ยเจอคิโรนานะครับเก็บชัยชนะมาตลอด3ฤดูกาลติดต่อกันนะครับไม่หลุดแพ้เลยนะครับแต่มีอยู่มุมนึงนะครับผมมองว่าฤดูกาลนี้ช่วงหลังๆแอตมาดริดเกมรับค่อนข้างแย่ นะครับแอตมาดริดช่วงหลังๆเกมรับค่อนข้างแย่นะครับเก็บ clean sheet ไม่ได้ตลอด5เกมหลังสุดรวมทุกรายการลาลิก้าสเปนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโคปาเดเล นะครับขนาดเจอกับแอตเลติโกบาเลเลสอ่ะทีมจากดิวิชั่น3อ่ะแอตมาดริดแม่งเสีย2ประตูอ่ะ แล้ววันนี้มาเจอคิโรนามาตรฐานเน้นเกมรุกอยู่แล้ว คิโรนาเน้นเกมรุกอยู่แล้วถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้อาจจะทำได้แค่15ประตูก็ตาม นะครับในช่วงที่คิโรนาฟอร์มแย่นะยังทำได้15ประตูค่าเฉลี่ยในการทำประตู1ประตูต่อ1นัด นะครับก็ยังมองว่าวันนี้แอตมาดริดเกมรับวันนี้เป็นเกมเยือนด้วยไม่ได้เล่นในรังเหย้านะครับเสียประตูในเกมเยือนค่อนข้างเยอะนะวัดใจที่ over score แอตมาดริด นะครับแล้วก็บาร์เซโลนานะครับเจอบียาร์เรอัลเดี๋ยวผมมาเน้นให้คู่นี้นะครับเป็นคู่สุดท้ายแล้วกันนะครับบาร์เซโลนาครับเจอกับบียาร์เรอัลวันนี้นะครับก็ถือว่าเจ้าบ้านบียาร์เรอัลอันดับ3นะครับเป็นทีมที่มีเกมรับดีที่สุดในลีกและเป็นทีมที่จะมาเจอกับทีมที่มีเกมรุกดีที่สุดในลีกบียาร์เรอัลเนี่ยเกมรับดีที่สุดในลาลิก้าสเปนนะครับฤดูกาลนี้แข่งน้อยกว่าบาร์เซโลนา2นัดส่วนบาร์เซโลนาเนี่ย17 นัดเป็นทีมที่มีเกมรุกดีที่สุดในลาลิก้าสเปน49 ประตูจาก 17 นัด บียาร์เรอัลทำไป31 ประตูเสีย 13 นะครับผมมองว่าบียาร์เรอัลอ่ะเบียดบาร์เซโลนาได้เลยฤดูกาลนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าบียาร์เรอัลแข่งน้อยกว่า2โปรแกรมการแข่งขันตอนนี้บียาร์เรอัลมี35 แต้มถ้าโปรแกรมอีก2นัดเขาเก็บได้6แต้มล่ะ เพื่อนๆลองคิดตามนะจะมีทั้งหมด41 คะแนน นะครับจะมีทั้งหมด41 คะแนนนะครับก็มองว่าวันนี้นะครับคู่นี้ค่อนข้างเดือดอ่ะเรามาดูกันก่อนนะเจ้าบ้านอย่าง ทางด้านนะครับบียาร์เรอัลนะ15 เกมการแข่งขันที่ผ่านมาก็ค่อนข้างมีผลงานที่ไว้วางใจได้เลยนะครับก็เก็บชัยชนะไปทั้งหมด11 เกมชันเสมอ2แพ้2ทำไป31 ประตูเสีย13 ประตูนะครับเก็บไป35 แต้มแล้วก็เกมลีกล่าสุดเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าถ้าเพื่อนๆจะดูเนี่ย นะครับบียาร์เรอัลเนี่ยจะไปแย่ในบอลถ้วยฤดูกาลนี้หรือว่าในบอลถ้วยเขาไม่โฟกัส เขาโฟกัสในเกมลีกเพื่อที่จะไปลุยแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าหรือเปล่าหรือว่านะครับฟุตบอลไม่เป็นใจในฤดูกาลนี้ล่าสุดตกรอบในศึกโคปาเดเลนะครับรอบ32 ทีมเจอกับลาซิงซานตาเดเจอกับโคเปนเฮเกนก็แพ้คาบ้านในศึกแชมเปี้ยนลีกมีโอกาสตกรอบสูงมากในรายการแชมเปี้ยนลีก นะครับแล้วก็ในเกมลีกของพวกเขาเนี่ย1 2 3 4 5 6 6 เกมหลังสุดนะครับในลีกเก็บมา18 คะแนน นะครับชนะรวด6เกมติด ผลงานดีมากนะสำหรับบียาร์เรอัลเนี่ย18 คะแนนจาก6เกมส่วนบาร์เซโลนานะครับ1 2 3 4 5 6 7 เกมหลังสุดในศึกลาลิก้าสเปนเก็บมาทั้งหมดนะครับ21 แต้ม นะครับผลงานแม่งดีด้วยกันทั้งคู่เลยสำหรับบาร์เซโลนาและก็บียาร์เรอัลนะครับส่วนวันนี้นะครับสำหรับในเรื่องของแกนหลักนะครับมาดูความพร้อมแกนหลักระหว่างบาร์เซโลนาและก็บียาร์เรอัลกันหน่อยนะครับบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิกนะครับก็มาในระบบ 4-2-3-1 วันนี้จะขาดโรนันอาราโค ดานิโอโม กาบี้และเปดี้ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนที่เหลือนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นกาเซียนะครับวันนี้ผู้รักษาประตู แนวรับเป็นคูบาซี่นะครับเคราดมาตินนะครับทางด้านของ บันเด้นะครับมีโชกุนเด้นะครับที่ยืนเป็นแผง back four แดนกลางวันนี้เนี่ยทางเลือกไม่เยอะครับเปดี้เจ็บแบบนี้ก็น่าจะเป็นเอริกาเซียหรือว่าอาจจะขยับเฟอร์มินโลเปสลงไปเล่นเป็นมิดฟิลด์แดนกลางนะครับยืนคู่กับแฟรงกี้เดยองแล้วก็สามภาษาแนวรุกวันนี้ลาฟินยาเฟอร์รานตอเรสนะครับรามินยามาและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับที่อาจจะเป็นทางเลือก11รายชื่อตัวจริงนะครับคาดเดาวันนี้นะของบาร์เซโลนาส่วนเจ้าบ้านครับอย่าง ทางด้านเบียริวเนี่ยฤดูกาลนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับในเรื่องของแกนหลักวันนี้มีนักเตะที่กลับไปรับใช้ทีมชาติด้วย นะครับนั่นคือทางด้านของเปเป้กูไอนะทางด้านของกูไอแล้วก็อาร์โฮมาร์นะครับที่กลับไปรับใช้ทีมชาติในศึกอาร์คอนและมีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับก็เหลือทางเลือกไม่ค่อยเยอะครับสำหรับทางด้านของบีริววันนี้เนี่ยสำหรับบีริวนะครับมาในระบบ 4-4-2 นะครับลุยจูเนียนะครับเป็นผู้รักษาประตูแนวรับเป็นทางด้านของนาบาโลนะครับลาฟามารินนะครับเรนาโตเวกาแล้วก็อันฟองโซนะครับเปดาซ่านะครับยืนเป็นแผง back four แดนกลางเนี่ยนะครับโคเมซันยานะครับแล้วก็อาโคมัสแล้วก็ทางด้านของปาเป้นะครับกวยเย่นะครับยืนเป็นตำแหน่งแดนกลางแล้วมีริมเส้นอย่างโมเรโลนะครับแล้วก็หน้าคู่วันนี้นิโคลัสเปเป้ นะครับยืนคู่กับอาโยเซ่นะเปเรสนะครับที่ยืนเป็นแกนหลักนะครับก็ถือว่าแนวรุกของบีริวนะครับฤดูกาลนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับโดยเฉพาะทางด้านของริมเส้นเนี่ยนะครับปีกเนี่ยนะครับโมเรโลเนี่ยทำไป6ประตูนะครับ2แอสซิสต์ปีก2ฝั่งเนี่ยทำไปทั้งหมดรวมๆกันเนี่ยนะครับกับทางด้านของเบอร์นานเนี่ย11ประตู นะครับปีกทำประตูเยอะกว่ากองหน้าอีกด้วยซ้ำแสดงว่าจังหวะนะครับ overlap ขึ้นไปตัดเข้าในแล้วก็ยิงเข้าเสาไกลเนี่ยลูกเก่งเลยนะสำหรับทางด้านของเบียริวคือตั้งรับรอสวนอ่ะแล้ววันนี้นะครับทำไมผมถึงไป over score ทำไมผมถึงไป over score ครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า นะครับแท็กติกของเบียริวอ่ะตั้งรับรอสวนนะครับ มาเซเลโนนะครับกาเซียเนี่ยเป็นแท็กติกแบบตั้งรับและรอสวน counter attack แบบเต็มระบบเลย นะครับเวลาเขาเจอกับทีมที่แม่งเปิดเกมรุกแบบ 100% นะครับอย่างบาซ่าเนี่ยสไตล์การเล่นแบบบาซ่าเนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งจะไปเข้าทางเบียริวนะมันจะไปเข้าทางเบียริวนะวันนี้ถ้าเบียริวจะเก็บ1แต้มในรังเหย้าหรือว่าอาจจะเก็บชัยชนะได้เนี่ย วันนี้เกมรับต้องมีวินัย นะครับวันนี้เกมรับต้องมีวินัยครับเพราะว่าเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเกมรุกของบาร์เซโลนาแม่งอันตรายแค่ไหนนะครับผมเลยมองว่าวันนี้แม่งเป็นบิ๊กแมตช์แล้วก็จากที่ผมไปดูสถิติวงในมานะครับตลอด2ฤดูกาลเนี่ยแปลกมากแปลกมากๆครับ9เกมหลังสุดที่บาร์เซโลนาเจอบีริวเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมว่าใครเป็นทีมเยือนทีมนั้นมักจะทำผลงานได้ดีในสนามคัมนูบาร์เซโลนามักจะตก นะครับ ในสนามคัมนูเนี่ยบาร์เซโลนามักจะแพ้บีริว ส่วนในรังเหย้าของบีริวเนี่ยก็มักจะแพ้บาร์เซโลนาคาบ้านพูดง่ายๆเลยในสนามเอสตาดิโอเนี่ยเดล่านะครับเซรามิก้าเนี่ยสนามรังเหย้าของบีริวเนี่ยมักจะแพ้คาบ้านให้กับบาร์เซโลนาซึ่งวันนี้นะครับทีมที่แม่งมีเกมรับดีที่สุดอย่างบีริวต้องมาเจอกับทีมที่มันมีเกมรุกดีที่สุดอย่างบาร์เซโลนาผมมองว่าคู่นี้แม่งสถิติชัดเจนนะมีประตูตั้งแต่ครึ่งแรกตลอด7เกมหลังเนี่ย นะครับยิงอย่างน้อย 1 ประตูนะครับเป็นขั้นต่ำบางเกมเนี่ย3ประตู 4 ประตู ผมมองว่าวันนี้เผลอๆเนี่ย over score แม่งกินตั้งแต่ครึ่งแรก นะมันจะเป็นเกมที่ดุเดือดครับเพราะว่าถ้าบาซ่าตบเบียริวได้บาซ่าจะตัดคู่แข่งออกไปอีกคนหนึ่ง ถูกไหมจะตัดหางเบียริวเนี่ยให้ตามหลังบาซ่าไปอีกผมมองว่าคู่นี้ส่วนโมเมนตัมเบียริวครับวันนี้แม่งขอแค่1แต้มเพื่อที่จะ ปิดพื้นที่การลุ้นแชมป์เข้ามาใกล้กับบาซ่ามากขึ้น นะครับผมมองว่าวันนี้ครับ over score บาร์เซโลนากับเบียริวเป็นทางออกที่ดีที่สุด นะครับเป็นตัวเน้นหน้าช่องเลยนะสูงบาซ่าเนี่ย over score 3.5 นะครับหรือว่า3ลูกครึ่ง เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงนะหรือว่า3ลูกครึ่งนะครับ บาร์เซโลนา3ลูกครึ่ง นะครับเพื่อนๆลุยได้เลย นะครับลุยได้เลยนะครับแล้วถามส่วนตัวเราวันนี้ชอบบีริวหรือชอบบาซ่า ก็สถิติมันชัดเจนนี่พี่ สถิติมันชัดเจนใช่ไหมว่า9เกมหลังเนี่ยใครเป็นผู้ไปเยือนทีมนั้นนั่นเก็บ3แต้มและฤดูกาลนี้บาร์เซโลนาตอนนี้คือจ่าฝูงวันนี้บาซ่าหนักที่สุดอาจจะไม่แพ้ อาจจะเป็นมุมเสมอแต่ถ้าจะให้เลือกวันนี้ใครเก็บ3คะแนนได้ ผมขอวัดใจมาตรฐานในเกมรุก ของบาร์เซโลนา ผมมองว่า บาร์เซโลนามีตัวเปลี่ยนเกมสมมติยามาเฟอร์รานตอเรสหน้าเป้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เล่นไม่ออกครึ่งหลังมันอาจจะส่งมาคันแรดฟอร์ดลงไปเฟอร์มินโลเปสลงไปเปลี่ยนเกมได้สไตล์การเล่นต่างกันบางคนนะครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวใช้ทักษะนะเฉพาะตัวของตัวเองอย่างยามาอย่างเงี้ยบางคนนะครับอย่างมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยคือการส่องคมๆยิงไกล นะเฟอร์มินโลเปสวิ่งสอดขึ้นไป overlap เข้าช่องให้เพื่อนจ่าย killer pass นะผมมองว่าจุดนี้บาร์เซโลนาเหนือกว่าเบียริวนะครับนักเตะมีความสามารถเฉพาะตัวเยอะกว่าและมีโอกาสนะครับที่จะบุกเก็บ3แต้มนะครับเหนือเบียริวนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับลีกหลักวันนี้นะครับไลฟ์สดประมาณ1ชั่วโมงกว่า นะครับไลฟ์สดประมาณ1ชั่วโมงกว่านะครับสรุปให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับโปรแกรมลีกหลักวันนี้4ลีกนะครับคู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ผมขอวัดใจเชียร์แมนยูและลุยที่ over score คู่ที่2นะครับให้ลุยที่เจ้าบ้านไมล์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ส่วนคู่ที่3ครับมุมเดียวเลยครับ บาเยิร์นมิวนิก over score กัลโช่เซเรียอาชอบอยู่2คู่ นะครับนั่นคืออูเดเนเซ่และอาตาลันตา ส่วนลาลิก้าสเปนครับวันนี้ให้มอง over score แอตมาดริดและ over score บาร์เซโลนา นะครับวันนี้สำหรับแนวทางที่ชื่นชอบแล้วกันนะครับยังไงฝากเพื่อนๆนะครับที่ดูหน้าไลฟ์นะครับฝากกดติดตามหน้าช่องนะครับเพื่อไม่พลาดแล้วกันผมไลฟ์สดทุกวันนะ 18 นาฬิกาไลฟ์ยาวๆแบบนี้ชั่วโมงกว่านะครับไลฟ์สดทุกวันยังไงฝากกด Subscribe แล้วก็ใครที่สนใจนะครับอยากเข้ามา enjoy กันเพิ่มเติมในครอบครัวฟุตบอลของเราเมื่อวานนี้ผลงานของผมส่วนตัวนะครับ step 3 step 4 step 2ทั้งหมดรวมๆแล้ว5ชุด แตกยกตี้รวมถึงตัวเน้น3ตัวครับเมื่อวานนี้เบนฟอร์ด แมนซิตี้สูงลิเวอร์พูล สูงไลป์ซิก สูงนิวคาสเซิล นะครับมาครบมาเต็มนะครับก็ยินดีด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามไปในกลุ่มครอบครัวฟุตบอลส่วนใครที่กำลังลังเลใจอยู่ครับผมอยากให้เพื่อนๆมั่นใจก่อนนะครับสิ่งแรกเลยที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนบอลเฉพาะกิจจะได้จากครอบครัวฟุตบอลผมนั่นคือความมั่นคง ความมั่นคงความปลอดภัย นะครับความมั่นคงคืออะไรความมั่นคงคือการฝากถอน นะครับฝากเครดิตเข้าไวเอาออกยอดถอนเข้าไวนี่คือมาตรฐานจุดใจความสำคัญนะครับในการที่เราหาผลประกอบการจากการนะครับดูโปรแกรมฟุตบอล นะครับปัจจัยที่2แนวทางชัดเจน นะครับที่พี่ๆจะได้มาคือมาโดนคือโดนสรุปให้ดูทุกบิล นะครับและอย่างที่3ครับการบริการครับเรามีแอดมินที่คอยดูแลเพื่อนๆตลอด24ชั่วโมงและมีพวกผมเนี่ยคอยดูแลความเรียบร้อยในกลุ่มครอบครัวฟุตบอล นะครับดูสมาชิกกว่า 10,000 กว่าท่านนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกค่าใช้จ่ายที่เข้ามารับโปรโมชั่นเนี่ย 1,000 บาทเนี่ยรับเสื้อกีฬา2ตัวเนี่ยเสื้อกีฬาก็800แล้วนะ8ใบแดงแล้วนะครับเสื้อกีฬาที่พี่ได้จากโปรโมชั่นและ 1,000 บาทเนี่ยพี่สามารถเอาไปเดิมพันได้ โปรโมชั่นนี้ไม่มีที่ไหนแล้วครับที่ให้แบบนี้ที่นี่ที่แรกครับในประเทศไทย นะครับพี่ๆท่านไหนครับที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมลงไลฟ์ ใต้ไลฟ์สดในคอมเมนต์ผมจะวางลิงก์สมัครไว้ให้ วางลิงก์ LINE แอดไว้ให้หรือว่าเพื่อนๆ add ไลน์มาได้เลย @OHM878 นะครับวันนี้นะครับก็หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกคนที่ยังอยู่หน้าไลฟ์ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับจากหัวใจนะครับก็วันนี้นะครับก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเฮงๆปังๆทุกท่านครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ